ขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ <laughs> มูเตลูมูของจริง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ค่ำคืนราตรีวันที่ 20 วันอังคารคืนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงของคุณ เป็นดวงของคุณเลยแล้วกันนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน เต็มๆเลย ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเป็นเจ้า คุรุในตัวคุณต้องการสื่อ ส่งสารอะไรถึงคุณบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ในเรื่องการ ดำเนินชีวิตนะคะ การเงินการงานแล้วก็ความรัก ใบแรกนะคะ จะสวดมนต์แล้วนะคะ แผ่บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บุญกุศลที่ทำในวันนี้นะคะ แด่ทุกคนด้วยนะคะ ดวงของคุณช่าง perfect ซะเหลือเกิน สวยงามสง่าโดดเด่น งดงาม มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ อันนี้คือดวงของคุณนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็เป็นดวงของคุณ คุณ เป็นผู้หญิงที่ มีทรัพย์ มีอริยทรัพย์ มีจิตเมตตาสูงด้วย แล้วก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในทุกๆด้าน ผ้าห่มแพรพัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองนะคะ จะหลั่งไหลมาหาคุณมากมาย ขอให้คุณ รับสิ่งนี้ไปนะคะ อันนี้คือดวงของคุณ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ตรงนี้เลย โอ้โห ทำไมช่าง perfect อะไรขนาดนี้นะคะ อันนี้คือดวงของคุณที่เข้ามาชม คลิปไลฟ์ในวันนี้ของคุณริสต้านะคะ ไพ่จักรพรรดินี ราชินีนะคะ จักรพรรดินี หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความ สำเร็จได้เข้ามาถึงตัวคุณ ความโชคดีได้เข้ามาถึงตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานบวก ที่เป็นพลังงานมหามงคลนั้นได้บังเกิดกับคุณ ซะแล้วนะคะ คู่กับ มันสุดยอดมากเลยค่ะ จงรับไปนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นนี้เลยค่ะ ดวงของคุณ เหรียญมาเยอะแยะไปหมดเงินทองหลั่งไหลมาเทมานี่คือดวงของคุณที่เขา มาเห็น คลิปไลฟ์ในการค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้เวลาขอดูเวลานิดนึงนะคะ 22:09 น.ช่างเป็นเวลาที่สวยงามมากได้อัดคลิป 22:09 น.นะคะหลังจากที่ สวดมนต์นั่งสมาธิถวายมนตรานะคะ ให้กับองค์เทพเทวาแล้วก็บิดามารดา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษากายสังขารทุกพระองค์เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลรอบนอกขอบจักรวาล ทะลุจักรวาลนะคะก็แผ่บารมีให้กับ ทุกสรรพสิ่งแล้วก็มนุษย์ทุกคนนะคะแล้วก็สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล นี่คือดวงของคุณนะคะคุณจะได้รับทรัพย์รับโชค โชคดีไม่ว่าคุณจะก้าวเดินไปทางไหนนะคะคุณจะ มั่งคั่ง คุณจะเปี่ยมสุข คุณจะ ไม่มีอะไรที่มันดีมากไปกว่านี้อีกแล้วนี่คือดวงของคุณสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะดวงของคุณ เรามาต่อกันนะคะ เรามาต่อกันเลยนะ ที่ช่วงที่ผ่านมานะคะในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าหรือณตอนนี้ แล้วก็ที่ผ่านมา เมื่อไม่นานมานี้คุณมีความรู้สึก ชีวิตของคุณมัน หดหู่มันท้อแท้มันเจอสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะคุณ อย่าไปใส่ใจมันเลยตัดมันทิ้งไปนะคะเตรียมรับความโชคดีเข้ามา มาได้ไงแฮงแมนใบหนึ่ง นี่ไง confirm ด้วย ไม้เท้าสี่ไม้เท้าสี่ สี่ไม้เท้าไม้เท้าสี่สี่ไม้เท้าหมายถึงว่าครอบครัวตัวคุณจะอุดมสมบูรณ์ครอบครัวและตัวคุณ จะไม่มีอะไรฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองได้อีกแล้วนะคะนี่คือดวงของคุณ ที่ เข้ามาพบเจอแล้วก็เห็นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะที่เพจ Personal Brand Rista นะคะหรือ Facebook Ampikarita Prishuence นะคะ แปลเอาเอง <laughs> โอเค ชื่อที่ตั้งมานะคะเป็นชื่อที่ตั้งเองทั้งหมดเลยนะคะทั้งชื่อทั้งสกุลทั้ง Facebook ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ตั้งเป็นให้มงคลกับชีวิตนั่นแหละ นะคะ จากคุณริต้าเป็นชื่อริสตานะคะ <laughs> โอเคสมัยอยู่บ้านนอกนะคะชื่ออีวึงอยู่กรุงเทพชื่อคุณริสตานะคะโอเคไหมคะนี่เลย อะไรที่เป็นมงคลนะคะเราก็ตั้งเข้าไปโอเคค่ะทุกคนต่อกันที่ ใบนี้เลยค่ะ confirm ด้วยความ อุดมสมบูรณ์ confirm ด้วยคำว่าการรอคอยมาเนิ่นนานคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยแน่นอนนะคะ จะอัดคลิปนะคะจนกว่าคลิปมันจะตัดออกไปมันจะยาวนิดหนึ่งคืนนี้ confirm ด้วยมันดีมากๆมัน perfect มากใครเข้ามานะคลิปนี้นะลิต้าอธิษฐานสวดมนต์นะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตานะคะผ่านพลังจิต ที่เนรมิตนะคะแล้วก็สรรสร้างเฉพาะเรื่องราวดีๆที่เป็นมงคลนะคะลิต้าสั่งสมบุญมานะคะตั้งแต่ เล็กแต่น้อยนะคะแล้วก็ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆก็ปฏิบัติอย่างนี้มานานนะคะบวชอยู่ที่บ้าน ใช้จิตในการบวชใช้ใจในการภาวนานะคะสติ มี สิ่งนี้อยู่นะคะทุกลมหายใจทุกวินาทีนะคะมีสติ สติมาปัญญาเกิดนี่คือหลักสัจธรรมของ พลังงานทางนี้ที่สามารถใช้ได้ที่สามารถกลัดเกลาจิตใจของเรานะคะให้อยู่ได้อย่าง สบายๆได้นะเรื่องอะไรเข้ามา ก็คือเรื่องราวของชีวิตมันคือโลกมายานั่นเอง The Star มา The Star นี่คือดวงของคุณ คุณจะมีการถ่ายเทในเรื่องราวที่มันไม่ดีทิ้งลงไปในแม่น้ำ แล้วก็คุณกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆ ที่แม้ยามค่ำคืนยามราตรีดวงดาวดวงนี้ก็ยังส่งแสงสว่าง ส่งประกายสุขสว่างไสวให้กับคุณได้นะคะคุณมีชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ สว่างไสวแน่นอนนะคะนี่คือดวงของคุณนะคะรับไปนะคะ มาเอาต่อ จนกว่านะคะคลิปจะตัดนะคะก็ ขอจบคำทำนาย นี่คือดวงของคุณโอ้โหพระเจ้าโอ้ my god The World The World ค่ะทุกคน คิดว่ายังไงมันคือ The World คลิปนี้นะใครที่เห็นนะเป็นดวงของคุณ เป็นดวงของคุณจริงๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณพระแม่ให้พรคุณพระบิดามารดาแห่งโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณข้างหลังเป็น พระแม่กาลีนะคะพระพิฆเนศและก็ยันพระพรของพระองค์นะคะแล้วก็ด้านนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้พรคุณ พระนารายณ์ พระเจ้า my god มาได้ไงหยิบได้ไงทั้งหมดมี78ใบนะคะเราจะหยิบแบบไม่ได้ดูนะหยิบใช้หยิบเอาใช้จิตนะคะในการสื่อแล้วก็หยิบเอานะคะอธิษฐานจิตเรียบร้อย The World นะคะความไม่มีอะไรที่จะ ฉุดรั้งคุณได้ในความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นคุณ ในสิ่งที่คุณได้สั่งสมมานะคะในเรื่องบุญแล้วก็ความดี ผลบุญที่คุณสร้าง ผลบุญที่คุณก่อความดีที่คุณ ตั้งใจนะคะ ปฏิบัติมาเนิ่นนานแสนนานนะคะ จะก่อกำเนิดเกิดให้คุณอุดมสมบูรณ์ The World จักรวาลให้พรคุณ ความมั่งคั่ง ผ้าแพรพันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่เห็นคลิปนี้คุณจะอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมั่งคั่ง ที่สุดของที่สุดทุกด้านในเรื่องของการเงินการงานและก็ความรัก ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ